ตามคะ
Happy Birthday ครับขวัญ
ขอบคุณนะคะ
ผมเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้คุณด้วย แล้วเข้าไปในร้านเถอะ
ค่ะ
ผมช่วย เชิญครับ เชิญครับ
ขวัญ ลูกดูผอมไปนะ
พวกคุณมาทำอะไรที่นี่
แม่ตั้งใจมาเยี่ยม หลายปีแล้วนะที่ขวัญไม่กลับบ้านอะ นี่นี่แม่ทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาลูกเลยนะ
พอแกได้ดีเข้าหน่อยนี่ก็ ปีกกล้า ขาแข็งเลยเนาะ แกเป็นบ้าอะไรชอบทำให้แม่เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยเนี่ยฮะ
อย่าพูดกับน้องแบบนี้สิ ขวัญ อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับพี่เขาเลยนะ ที่แม่มาวันเนี้ยแม่แม่ตั้งใจจะมาฉลองวันเกิดกับลูกอ่ะ นี่จ้ะ
คุณคิดว่า ฉันคู่ควรกับการฉลองงานวันเกิดเหรอคะ
อธิษฐานสิลูก
เรียบร้อยแล้วครับแม่
ลูกแม่เก่งที่สุดเลย
ครับ
โอ้ แกทำอะไร นี่เค้กวันเกิดพี่ชายแกนะ ก๊อฟเดี๋ยวแม่ป้อนนะจ๊ะ
ครับ
ชิมสิ
อืมอร่อยมากเลยแม่
อุ้ยมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วลูกเค้กเนี่ยดีที่สุดร้านดังที่สุด กินให้มันน้อยๆหน่อยอ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วแกอะ พูดไม่รู้เรื่อง อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วครับแม่ แม่ครับ ผมอิ่มแล้วอะแม่เอาเค้กเนี้ยไปทิ้งได้เลย
อืม เอ๊ะ จะทิ้งทำไมอ่ะ นี่ไง อีกไม่กี่วันก็วันเกิดน้องสาวแกแล้ว เป่าเทียนดิ
แม่คะ แต่นี่เป็นเค้กที่พี่ก๊อฟทานเหลือนะคะ
เหลือแล้วไง แกเป็นผู้หญิงแกจะเรื่องมากทำไมเนี่ย พี่ชายแกกินเหลือให้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่ละ ไม่งั้นแกก็ไม่ได้เป่าเทียนหรอกนะ จะเป่าไม่เป่ารีบเป่ารีบกินเลย เสร็จแล้วก็เอาถ้วยจานที่ไปล้างให้ด้วยนะ ก๊อฟ รายการโปรดเรากำลังจะมาแล้วลูกไปดูทีวีกันดีกว่า
ได้ครับแม่
แต่ก่อน แม่คิดน้อยไปหน่อย แม่คิดว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลือง แม่ขอโทษนะ แม่มีลูกสาวแค่คนเดียว แม่รักลูกนะ ให้อภัยแม่ได้ไหม
เออขวัญ คือ คุณป้ากับพี่อะ กว่าจะ เซอร์ไพรส์วันเกิดของขวัญมันก็ไม่ง่ายเลย แล้วขวัญก็ไม่ได้เจอเขานานแล้วไม่ใช่หรอ
โอเคค่ะ
ต้องอย่างนี้สิ ครอบครัวเดียวกันก็ต้องดีต่อกันไว้ เออ ในเมื่อเราเป็นครอบครัวเดียวกัน แม่ก็มีเรื่องจะขอร้องลูกเรื่องหนึ่ง พี่ชายค่ะพี่ชายของหนูเขากำลังจะแต่งงาน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่พี่ชายหนูเขาจะหาแฟนได้ แล้วฝ่ายหญิงเขาอยากจะให้ซื้อเรือนหอ ลูกคงไม่อยากให้พี่ชายลูกอ่ะเป็นโสดไปตลอดใช่ไหม
พูดมาตั้งนานนี่ พวกคุณมาที่นี่เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เขาจะโสดหรือไม่โสดเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหนู หนูไม่มีเงินหรอกค่ะ คุณไปหาวิธีอื่นเถอะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินอย่างนั้นเหรอ พี่เนี่ยได้ยินมาว่ากระเป๋าของแกเนี่ยใบละตั้งหลายแสนเลยนะ แต่แกมาบอกแม่ว่าแกไม่มีเงินอย่างเงี้ยเหรอ
จะกี่แสน มันก็ไม่เกี่ยวกับพี่
นี่ เขาเป็นพี่ชายแท้ๆของแกนะพูดงี้ได้ไง จะไปสู่ขอผู้หญิงถ้าไม่มีเงินอ่ะ ขายหน้าเขาแย่เลย แล้วครอบครัวจะเอาหน้าไปไว้ไหน
แม่คะ คือ ค่าเทอมเทอมที่แล้วแม่จ่ายหรือยังอะคะ หนูจะต้องสอบปลายภาคแล้วอะค่ะ ถ้าแม่ยังไม่ได้จ่าย หนูจะหมดสิทธิสอบนะคะ
โอ๊ยแกจะทวงอะไรนักหนา ถ้าไม่มีเรียนก็ไม่ต้องเรียน
เออแต่ว่าแม่คะ
ไม่ต้องพูดมากแกจะไปไหนก็ไปไป น่ารำคาญอ่ะ ไปสิ คนกำลังอารมณ์ดีๆมาทำให้อารมณ์เสีย
แม่ครับ
อ่ะจ้า
กลับมาแล้วครับ
จ้าลูก
แม่ เพื่อนเขาขับมอไซค์ไปเรียนกันหมดเลยอะแต่ ผมไม่มีอะ แม่ช่วยซื้อให้หน่อยได้ไหมนะ นะนะนะ
แล้ว มอเตอร์ไซค์ที่ว่าเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ล่ะ
ก็
นี่ ขวัญ พี่ว่าแกเนี่ยอย่าขี้เหนียวไปหน่อยเลยดีกว่า ยังไงเนี่ยแกก็เป็นลูกของแม่ แล้วก็เป็นน้องสาวของฉัน
ขี้เหนียวงั้นเหรอ ตอนฉันจำเป็นต้องใช้เงินพี่กับแม่เคยสนใจฉันบ้างไหม ไม่มีเงินไปขอเจ้าสาว แต่กลับมาขอน้องสาวตัวเองมันไม่ขายหน้าไปหน่อยเหรอฮะ
ขวัญ แกพูดให้มันดีๆนะพี่จะให้แกพูดอีกรอบ
แกพูดแบบนี้กับพี่ชายแกได้ไง แกจะไม่ให้เงินพี่ชายแกซื้อบ้านก็ได้ แต่แกก็กำลังจะแต่งงานไม่ใช่เหรอ ยังไงเขาก็ต้องซื้อบ้านให้แก และบ้านหลังเนี้ยก็ต้องเป็นชื่อพี่ชายแก ถ้าแกไม่ยอม อย่าหวังเลย ว่าฉันจะให้แกแต่งงาน
คุณป้าครับ
เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ หนูจะแต่งงานกับใคร มันก็ไม่เกี่ยวกับแม่
ก็ฉันเป็นแม่แกไง
ก่อนหน้านี้ แม่กลัวว่าหนูจะแย่งสมบัติของลูกชายสุดที่รัก แม่เลยย้ายหนูออกจากทะเบียนบ้านไม่ใช่เหรอคะ เพราะฉะนั้น หนูกับแม่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก แล้วหนูจะแต่งงานกับใคร หนูไม่จำเป็นต้องบอกแม่ ไม่ใช่สิ คุณ มายินชม
นี่ขวัญ แกอวดดีนักนะ แม่หลบหน่อย แล้วพี่บอกไว้เลยนะ พี่จะให้อะไรแกอย่างนึง
นี่ นี่มันร้านของผม ถ้าคิดจะทำร้ายเธอแล้วก็ ก็ลองดูดิ รปภ
ก๊อฟ แม่ว่าเราไปดีกว่า
แต่มันอวดดีกับแม่นะ
ไปเถอะเชื่อแม่
ขวัญ ผมขอโทษนะ คือผมแค่คิดว่า
เออ คุณเห็นสภาพครอบครัวฉันแล้วใช่ไหมคะ คุณจะเลิกกับฉันก็ได้นะคะ ฉันเคารพการตัดสินใจของคุณค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ คือผมแค่จะหวังดี ผมก็คิดว่า พวกคุณก็คือคนในครอบครัวเดียวกันน่ะ แต่ผมก็ลืมไปว่า ครอบครัวก็ไม่ใช่ safe zone เสมอไป
ขอบคุณนะคะ